ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปใช้ตัวน้ำหมักใบตองนะครับ ก็ จะมาเท้าความก่อนนะไอตัวน้ำหมักตัวนี้นะครับ แรกๆเลยนะก็คือผมเนี่ยจะทำน้ำหมัก นะครับ ใบตองนะครับ แล้วมันก็เลยเน่านะครับเพราะว่าเราใส่ใบมะละกอไปด้วย เราก็เลยเอาไรแดงไปเพาะ นะครับ ก็กะว่าจะทำใหม่พอครั้งที่สองนะครับ ผมก็ทำอีกรอบหนึ่งเป็นการขยายไรแดงนะครับ ด้วยใบตองนะครับ แต่หมักมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะหนึ่งเดือนนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับเขากลายเป็นน้ำหมักที่สามารถ ใช้ กับปลาได้แล้วนะครับอ่า และก็มี เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ จะมาบอกนะว่าทำน้ำหมักใบตองนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับกลิ่นนะครับต้องหอมนะครับ ก็ มา สำหรับน้ำหมักใบตองตัวนี้นะครับ ผ่านมาประมาณหนึ่งเดือน ผมปล่อยไรแดงลงไปนะ อ่า ผมจะมาบอกสาเหตุที่มันใช้ได้นะครับ ก็คือหลังจากที่เราหมักไปสักหนึ่งสัปดาห์แรกนะครับ เขาจะเหม็นมากนะเพื่อนเพื่อนๆ อย่าตกใจนะครับ ก็คือน้ำหมักใบตองนะครับ ต้องหมักสักหนึ่งเดือนนะครับ จึงจะสามารถใช้ได้ นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะ หลังจากที่ผมหมักไป หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยเขามีกลิ่นแรงมากนะครับ อ่า แล้วก็เกิดฝ้าเกิดอะไรเต็มไปหมด นะครับ ซึ่งนะครับ มันไม่สามารถไปใช้กับปลาได้นะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่านะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีแบคทีเรียมีอะไรเยอะแยะนะครับ ก็เลย มาสังเกตดูนะครับ พอหลังจากไอ้ตัวพารามิเซียมที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนดูนะครับ เมื่อคลิปก่อนนะครับ มันเกิดขึ้นนะครับ หลังจากพารามิเซียมมันหายไปนะครับ น้ำหมักของเรามันกลับมาสะอาดนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ ซึ่งผมก็เลยคิดว่านะเพื่อนไอ้ตัวพารามิเซียมทั้งไรแดงที่ผมปล่อยไปเนี่ย มันไปกินพวก จุลินทรีย์ พวกแบคทีเรียพวกนี้นะครับ แล้วก็ย่อยสลายพืชนะครับ นะ มันจะไปกินจุดนี้นะครับ ก็เลยทำให้น้ำหมักนะมันกลับมา มีกลิ่นหอมนะครับ คล้ายๆว่าสะอาดขึ้นนะครับ กลิ่นหอมในที่ที่นี้ก็คือ กลิ่นเหมือนเฉาก๊วยหรือว่า เก๊กฮวย นะครับ น้ำกลิ่นเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าใครหมักจนน้ำกลิ่นแบบนี้นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ผมใส่แต่ใบตองนะ พอผมหมักไปสักประมาณสองสัปดาห์เนี่ย มันเริ่มขาวขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมผมก็เลยเอาใบตองออกไปนะครับ เพราะว่ามันเปื่อยนะครับ เอาตัวใบตองออกไปนะ เหลือแต่น้ำก็เลยทิ้งไว้ จนพารามิเซียมเกิดแล้วก็พารามิเซียมมันหายไปนะครับ แล้วน้ำมันกลับมาหอม แล้วก็เป็นคล้ายๆไม่มีตะกอนนะครับ แต่สีน้ำสวยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาใช้กับ ปลาเหลี่ยมนะ ผมจะถ่ายน้ำให้ดูแล้วก็จะมาใช้น้ำหมักตัวนี้นะครับ เราจะติดตามดูนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็จะเปลี่ยนเฉพาะปลาเหลี่ยมก่อนนะยังไม่กล้าไปใส่ปลาเด็กนะครับเดี๋ยวถ้าปลาเหลี่ยมมันโอเค อี พี ต่อไปจะพาทำใส่ปลาเด็กด้วยนะครับสำหรับใบตองนะครับน้ำหมักใบตองนะครับเดี๋ยวทำไงเดี๋ยวพาไปชมครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทดลองนะครับใช้น้ำหมักเนี่ยกับปลาเหลี่ยมก่อนนะครับซึ่ง ผมก็จะทำการเปลี่ยนน้ำนะครับปลาที่อยู่ในเหลี่ยม นะวันนี้นะครับก็ประมาณยี่สิบตัวนะครับ ก็ผมจะใช้เป็นการดูด นะครับตะกอนออกนะเพราะว่าการเปลี่ยนน้ำของผมนะครับผมจะ สามวันนะครับผมจะดูดน้ำนะครับ ออกแล้วก็เติมน้ำใหม่เปลี่ยนน้ำแบบนี้นะครับก็จนกว่าจะครบหนึ่งเดือนนะครับรอบเดือนผมค่อยจะมาขัดนะครับเหลี่ยมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ามันก็จะ ช่วยให้ปลาเนี่ยมันสดชื่นนะครับเป็นการเปลี่ยนน้ำแบบ รวดเร็วนะเพื่อนๆ ก็ทั้งรวดเร็วนะครับทั้งสุขภาพปลาก็ดีขึ้นนะครับดีกว่าที่เราจะ ทิ้งไว้อาทิตย์สิบวันอย่างนี้นะครับค่อยเปลี่ยนนะครับค่อยมาขัดโหลอะไรแบบนั้นนะผม ใช้เทคนิคแบบนี้นะครับก็คือสามวันสี่วันครับดูดน้ำออกเติมน้ำใหม่ใส่น้ำหมัก นะครับก็ง่ายๆนะครับทำให้ปลาแข็งแรงนะครับพอเราเปิดพองเนี่ยปลาจะวิ่ง ผ่านเลยนะเวลาผมถ่ายคลิปให้เพื่อนดูนะครับเพื่อนบอกว่าปลาเนี่ยคึกมากนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะ ในการ ทำให้ปลาเรามันแข็งแรงนะครับ เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ สามวันครั้งยิ่งดีนะทุกๆที่เลยนะครับยกเว้นบ่ออนุบาลนะครับก็สักประมาณเดือนละครั้งนะครับ เราก็ต้องให้เวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ในการดูดน้ำนะครับผมก็จะเหลือน้ำไว้ พอท่วมหลังปลา นะครับจะไม่ได้ดูดออกหมดนะครับ ไว้ให้ปลา ว่ายด้วยนะเพื่อนๆถ้ามันแห้งเกินนะครับถ้าเราใช้แบบเทหรือว่าเอาปลาไปใส่ที่มัน ไม่มีน้ำเลยเนี่ยเครื่องเขาจะฉีกนะเพื่อนๆ เสียหายได้นะครับ นี่ครับก็ไล่ดูดออกไปเรื่อยๆนะครับระวังด้วยนะครับมืออีกฝั่งหนึ่งนะครับต้องพร้อมอุด นะครับ พร้อมอุดรูไว้นะครับเผื่อปลาเข้าไปนะครับ ถามว่าผมเคยทำปลา พังไหมเข้าสายยางไหมก็เคยนะครับเคยอยู่นะครับก็บางตัวก็เครื่องพังไปเลยนะ ยิ่งนะครับโหลอยู่ที่สูงนะครับแรง แรงไหลของน้ำนะครับแรงดูดของน้ำยิ่งแรงนะเพื่อนๆก็ระวังนะครับถ้าจะทำแบบผมนะ แต่ผมว่าแบบนี้มัน สะดวกดีนะครับสำหรับผมนะเพราะว่าปลามันไม่เยอะนะครับในโหลในเหลี่ยมผมก็ทำเช่นกันนะ รวมๆก็น่าจะมีสักร้อยใบ นะครับไม่ได้เยอะมากนะครับก็ พอดูแลกันไปนะครับ เพื่อนๆนะที่สอบถามนะครับ ขนาดของเหลี่ยมนะ ก็มือใหม่ก็ถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับชั้นบนที่ผมกำลังดูดอยู่นะครับก็คือ ห้าคูณหกคูณสิบนะครับเป็นเหลี่ยมทำเองนะครับข้างบนเป็นเหลี่ยมทำเองนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับชั้นล่างนะครับ ก็จะเป็นสี่คูณสี่คูณแปดนะครับแล้วก็สองใบอยู่ข้างขาผมนะครับก็คือ สี่คูณสี่คูณสิบ สองใบนั้นทำเองนะครับ ส่วนที่นอนอยู่นะที่นอนอยู่ชั้นล่างสุดเนี่ยที่ผมไม่ใช้นะครับก็คือ สี่คูณสี่คูณหก นะครับมัน มันเล็กเกิน นะครับ ซึ่งมันเหมาะสำหรับการไป เอ่อ ไปวางตลาดขายแล้วกันนะครับมันมันมันเล็กๆนะครับขนไปได้เยอะนะแบบนี้นะครับ อ่าผมก็เลยไม่ใช้นะครับ ก็มีคนอยากได้นะแต่ผมไม่อยากส่งนะครับเพราะว่า กลัวมันแตกเสียหายไม่มีเคลมให้นะครับ เสียเวลานะ มันมีหกเจ็ดใบเองเจ็ดแปดใบเองนะครับ อ่าแล้วก็ขนาดความหนาของกระจกนะที่ใช้นะผม ใช้อยู่สามมิลนะเพื่อนๆนี่ครับผมก็ ดูดน้ำออกนะครับเหลือพอท่วมหลังปลานะ จริงๆมันก็ต้องเหลือขนาดนี้ครับเพราะว่ามันสายยางมันไม่สามารถดูดน้ำหมดได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะไปเอาน้ำ ที่พักไว้นะเป็นน้ำฝนพักไว้นะครับ มาเติมนะครับ ใครที่อยู่เขตบ้านนอกนะครับมีตุ่มมีโอ่งขนาดใหญ่เนี่ยรองน้ำฝนไว้นะครับก็สามารถเลี้ยงปลากัดได้นะครับสมัยก่อนนี้ไว้กินเลยนะครับน้ำส่วนนี้นะครับ แต่ก็ตามยุคตามสมัยนะครับ มันเป็นโอ่งใบใหญ่ตั้งแต่สมัยก่อนนะของผมมันมีเยอะนะครับก็เลย รองน้ำไว้ใช้นะครับ ผมไม่ค่อยใช้น้ำประปานะครับ น้ำประปาเนี่ยถ้าเรามาใช้กับเหลี่ยมนะเพื่อนเขาจะเป็นคราบหินปูนนะครับ ก็ขัดออกยากนะครับขัดยากมากนะครับ ถ้าถึงหน้าแล้งนะครับผมก็จะ เก็บน้ำส่วนหนึ่งไว้ใช้เฉพาะเหลี่ยมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นแค่ คราบตะกอนสีแดงๆนะซึ่งขัดออกเนี่ยมันง่ายนะครับมันไม่เหมือน คราบหินปูนกับน้ำประปานะครับ ไอตัวนั้นนะขัดออกยากนะครับ นี่ครับส่วนขนาดน้ำที่เติมนะครับก็แล้วแต่ ความสะดวกความพอใจของ เพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าน้ำสูงนะครับ น้ำลึกนะครับชายน้ำของปลาก็จะทิ้งยาว นะก็จะสวยนะครับ ชายน้ำจะยาวนะครับ ก็ถ้า เหลี่ยมมันกว้างเป็นผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าทรงแบบนั้นนะครับหางของปลานะครับก็จะยืดสวยนะครับปลา ว่ายน้ำได้เต็มที่นะครับ นี่อาจจะดูเหมือนไม่ใหญ่นะจริงๆก็ใหญ่นะครับเปรียบเทียบใส่กับถังน้ำนะสิบลิตรนะ นี่ครับก็เติมไป เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับเราจะไปเอาน้ำหมักนะครับใบตองของเรานะครับ ที่ผมหมักทิ้งไว้นะ หนึ่งเดือนนะครับจริงๆกะจะไม่ได้ใช้นะครับแต่พอระยะเวลามันผ่านไปนะครับเราก็เลยได้รู้ได้เห็นนะ อันนี้ก็คือผ่านการ หมักมาหนึ่งเดือนนะครับมีพารามิเซียมเกิดนะครับแล้วก็พารามิเซียมก็ ก็หายไปแล้วนะครับน่าจะสารอาหารของเขามันหมดนะครับ นี่น้ำมันก็จะออกใสๆไม่เป็นตะกอนนะครับ กลิ่นก็จะหอมนะเพื่อน กลิ่นน้ำหมักตัวนี้ก็เหมือนเก๊กฮวยนะเหมือนน้ำเฉาก๊วยพวกนี้นะ นี่ครับ ก็จะไม่ใส่เกลือนะครับผมไม่ใส่เกลือนะครับเฉพาะน้ำหมักนะครับ ก็ไม่ได้ใส่เยอะมากนะเพื่อน นี่ครับสีไม่เข้มมากนะครับเพราะว่ามีแต่ใบตองนะครับไม่ได้มีสีเสียดนะครับ นี่เราจะมาทดลองนะกับปลาเหลี่ยมนะครับเป็นการทดลองที่เสี่ยงมากนะครับ ซึ่งผมเคยทำใช้สมัยก่อนนะถ้ามันกลิ่นหอมแบบนี้นะครับมันใช้ได้นะครับยุคแรกๆก็ มีการทดลองทำอยู่นะครับ คลิปเก่าๆนะ ส่วนน้ำหมัก ใบตองนี่นะครับ นี่พอมา ครั้งนี้นะ มันก็เน่าอยู่นานอยู่เหมือนกันนะครับกว่าจะมาหอมนะครับก็เลยเอามาลองใช้เลย เดี๋ยวถ้าคลิปนี้มันใช้โอเคนะครับคลิปหน้าผมจะเอาไปใช้กับปลา กัด นะครับเล็กนะอายุประมาณหนึ่งเดือนเศษๆนะครับจะลองเอาไปใส่ใน ช่วงที่เราเปลี่ยนน้ำครั้งแรกของปลานะครับก็คืออีสานสีนาค นะครับ ที่เราทำการเทลูกปลาครั้งก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวมาลองติดตามผมจะอัปเดตให้ดูว่า จะมีการก่อวอร์ดเยอะหรือเปล่านะครับหรือไม่ก่อวอร์ดเลยนะครับซึ่งน้ำหมักก็เกี่ยวนะครับกับการที่ทำให้ปลาเนี่ยเขาก่อวอร์ดเก่งนะครับน้ำหมักก็สำคัญเช่นกันนะครับ นี่ส่วนน้ำหมักที่เหลือนะครับ จะสังเกตว่ายังมีนะครับ ไหลแดงเหลืออยู่นะครับนี่ก็ทิ้งไว้เป็นเดือนแล้วนะครับ ไรแดงก็ยังมีอยู่นะเพื่อน นี่ลองสังเกตดูนะครับไรแดงนะครับที่วิ่งอยู่นะครับ นะเจ้าตัวพารามิเซียมนะเขาจะหายไปแล้วนะครับ ครั้งก่อนเรามาถ่ายดูมันจะขึ้นเป็นฝ้าเลยนะ นะนั่นก็ทางน้ำหมักใบหูกวางนะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ